ทองตามมาจากเมืองไหนน้อนี่เหรอ
โอ้ย มาแต่ไกลอยู่แล้ว ข้าน้อยเอ้ย มาแต่เมืองพุ้นละ ไปคำต้องฟังน้ำพุ้นละ ข่าวว่าเพิ่นเฮ็ดบ้านใหม่ใส่หญ้าเต็ม ว่าสิมาขออยู่นำซั่นแล้ว
ไผให้ข่าวมา
เสียงโห่เสียงแซวแต่ก่อนแต่กี้คือบ่เป็นจังซี่ คือมาดังมาแซวกะด้อกะเดี้ยแท้เนาะ
โอ้ย ข้ามมานี่มันก็เป็นตาม่วนตาซื่นก็เลยโห่แซวแหน่ธรรมดา
ไผให้ข่าว
โอ้ เสียงอยู่อยู่บ่เนาะ อ๋อ คือเพิ่นให้ข่าวนี่ก็คือพญาแถน พญาแถนข้ามฝั่งมา เพิ่นให้ข่าวว่าบ้านหลังนี้ปลูกเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็ม เพิ่นว่าให้มาค้ำมาคูณให้แหน่ เพิ่นว่า ว่าจั่งใด
เราฮู้จักอยู่บ่ล่ะบ้านเพิ่นน่ะ
โอ้ย ก็ฮู้จักแหน่ บ่ฮู้จักแหน่ปานใดแล้ว
ไล่มาเบิ่ง
เดี๋ยวซั่นก็สิไล่ให้ฟังเด้อ ถ้ามันถืกแม่นแล้วก็จั่งว่ากันอีก เสาเฮือนนี่ชื่อว่าท้าวคำมั่น เสาเฮือนนี่ชื่อท้าวคำมั่นเด้อ บันไดนี่ชื่อว่าท้าวบุญคง บันไดท้าวบุญคง ขางตง ขางตงชื่อว่าท้าวองอาจ ขางตงท้าวองอาจ แป้นไม้กาดคือท้าวบุญเย็น ชื่อเพิ่นน่ะ ฝาเส้นน่ะคือท้าวสัตย์ซื่อ ฝาเอี่ยมฝาใดท้าวสัตย์ซื่อ ขางคือสะยั่วท้าวคำแข็ง ขางคือสะยั่วท้าวคำแข็ง เครื่องระแนงท้าวอรไมย ของระแนงท้าวอรไมย อกไก่น่ะ อกไก่ท้าวบุญโฮง อกไก่ท้าวบุญโฮง แป้นลมท้าวบุญหนา แป้นลมท้าวบุญหนาเด้อ หลังคา โอ้ หลังคานี่ชื่อท้าวปกป้อง หลังคาท้าวปกป้อง ปลูกขึ้นแล้วองค์ตอง นี่ปลูกขึ้นแล้วองค์ตอง ชื่อว่าท้าวมั่นขวัญยืน ชื่อเฮือนเพิ่นชื่อท้าวมั่นขวัญยืน เฮือนท้าวมั่นขวัญยืน นอนกลางคืนสิฝันดีมีโชค มาบ้านหลังนี้ นอนกลางเว็นสิบ่มีโรคเบียดเบียน นี่เพิ่นว่า
โอ้ ดีหลาย
นี่เพิ่นว่าคืออินทาธิราชนี่เพิ่นบอกกำเพิ่นแต่งเพิ่นตกแต่งว่าเฮือนพญาแถน แบ่งให้เป็นมูลเป็นคำ ไผอยู่แล้วก็ค้ำก็คูณ เพิ่นว่างัวควายเต็มถุน ข้าวเปลือกเต็มเล้า เลี้ยงลูกเต้าก็ฟูมเย็นๆ เคราะห์ก็บ่มี เข็ญก็บ่ใกล้ มีแต่ได้กับได้ มีแต่มีกับมี นี่ล่ะเงินเศรษฐี เงินคำเก้ากระบุง ไผอยู่แล้วสิอยู่ซุ่มกินเย็น แม่นอยู่บ่
ห่วย ว่าไงเฮา เพิ่นว่ามาเบิด มันชื่อบ้านเพิ่นบอกมาเบิดนั่น ก็ยังแม่นอยู่ แม่นอยู่เนาะ แม่นก็เชิญเพิ่นมาบัด เชิญมา เชิญมา
มา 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 มา
หนักเยอะๆ เนี่ย
เออ
หนักแม่ไม่หนักหนัก
มา มา มา
มา
อนุญาตแล้ว
โอ้ย หาเงินหาคำอยู่ตัวมา
ไปเป็นแถวไปเลือกกันบ่ได้นี่
มาก่อนแสดงว่าเฒ่าแล้ว ผู้ใดไปก่อนก็ผู้นั้นเฒ่า